ภาวะการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกมิติทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และเทคโนโลยีทำให้การใช้ชีวิตของสังคมในปัจจุบันเปลี่ยนจากสังคมคุณธรรมกลายเป็นสังคมเศรษฐกิจที่ผู้คนหันมาให้ความสำคัญต่อวัตถุมากกว่าจิตใจ ความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันลดน้อยถอยลงไปกลายเป็นวิถีประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมขาดคุณธรรมจริยธรรมทำให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นในสังคมอย่างมากมายโดยเฉพาะปัญหาเด็กและเยาวชนซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติ ด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลและคณะสงฆ์ไทยจึงได้ร่วมมือกันส่งเสริมให้สถานศึกษานำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาให้นักเรียนได้เรียนรู้ฝึกหัดกล่อมเกลาให้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อเป็นกรอบเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์ไทยได้ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาทางพระพุทธศาสนาอย่างเป็นรูปธรรมโดยจัดโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนในแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศจำนวน 18,000 รูปซึ่งผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ตัดสินแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วมีสมาธิและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงจัดงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาเป็นการเปิดโอกาสให้พระสอนศีลธรรมนักเรียนและสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.สังกัดกรุงเทพมหานครหรือกทม.
ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และร่วมจัดกิจกรรมวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งพลานิสงส์ที่เกิดจากความสามัคคีธรรมในครั้งนี้จักน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในพิธีฉลองพระชันษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมหลากหลาย ได้แก่การคัดเลือกโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ การคัดเลือกพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนดีเด่นประจำจังหวัด การประกวดสื่อการสอนศีลธรรม วิดีโอเรื่องสั้น ประเภททีม 5 คน การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม 9 คน การประกวดการบรรยายธรรมะประเภทเดี่ยว การประกวดตอบปัญหาธรรมะประเภททีม 2 คน การประกวดคำกล่าวอาราธนา และคำถวายทานในพุทธศาสนพิธี ประเภททีม 5 คน และการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งไทยส่งเสริมศีลธรรมประเภทเดี่ยว การแข่งขันกิจกรรมต่างๆ แบ่งเป็น 3 ระดับ คือ การแข่งขันระดับจังหวัดในวันที่ 9 สิงหาคม 2556 การแข่งขันระดับภาคคณะสงฆ์วันที่ 23 สิงหาคม 2556 และระดับประเทศซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศ Best Practice วันที่ 16-18 กันยายน 2556 โดยรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2556 ซึ่งผู้ชนะเลิศการประกวดการแข่งขันแต่ละกิจกรรมจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทุนการศึกษาประเภทละ 100,000 บาทยกเว้นกิจกรรมตรวจผลงานเชิงประจักษ์ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชย ได้รับโล่เกียรติคุณและทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย การจัดกิจกรรมครั้งนี้นอกจากเป็นการร่วมเฉลิมฉลองพระชันษา 100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วนั้นยังเป็นการส่งเสริมให้เครือข่ายการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นเด็กและเยาวชนกล้าแสดงออกและศรัทธาในการทำความดีและนำหลักธรรมคำสอนที่ได้รับช่วยในการไตร่ตรองถึงเหตุและผลของปัญหาเรียนรู้ที่จะแก้ไขได้อย่างมีสติอีกทั้งจะเป็นการประกาศพุทธธรรมผ่านวิถีชีวิตของพุทธศาสนิกชนให้รุ่งเรืองสืบไป